คลิปการซ้อมครั้งนี้นะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกเลยนะคะหรือว่าจะเป็นคลิปประวัติศาสตร์เลยก็ได้นะคะ ที่น้องพิงค์มีโอกาสได้ซ้อมกับพี่เมย์รัชนกนะคะแล้วก็พี่วิวนะคะต้องบอกว่า คุ้มแล้วค่ะ ต่อให้ไม่ได้แข่งก็คุ้มแล้วนะคะสำหรับได้ตีกับรุ่นพี่มือระดับนี้นะคะ เพราะว่าการที่ได้มีโอกาสมาซ้อมด้วยครั้งนี้ เนื่องจากว่าน้องได้ มีโอกาสได้ลงรายการ 500 นะคะ ของประเทศไทยที่จัดในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ แล้วก็เลยได้มีโอกาสได้ซ้อมกับพี่ๆค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นพี่เมย์รัชนกนะคะ ที่เป็นไอดอลของน้องพิงค์นะคะและเป็นขวัญใจของใครอีกหลายๆคนนะคะ แล้วก็ พี่วิวค่ะ ต้องเก็บเขาเรียกว่าเก็บ ภาพความประทับใจนะคะ รวมถึงนะคะคลิปในการซ้อมครั้งนี้ไว้ให้ น้องได้ดูนะคะ โอ้ นี่นะคะคอร์ตข้างๆ นี่พี่เมย์ตีให้นะคะ
พี่เมย์เรียกน้องพิงตบเลย
<laughs>
พี่เมย์เรียกน้องพิงตบเลย
ตบไม่ไหวแล้วค่ะดูแล้วสิท่าจะหมดแรงนะคะตอนนี้ <laughs> เจอทั้ง speed ลูกความเร็วของพี่ๆนะคะ แล้วก็ เจอทั้งในเรื่องความแข็งแรงนะคะ
ยังไม่ได้ตบสักลูกเลยอ่ะ
<laughs> เปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนวนนะคะ วนสนามซ้อมกัน เพราะว่า
อ้าวทิศไทยตีหุ่นจะอยู่ด้านหลัง พิงนะครับ
คึกกันเลย <laughs> เปลี่ยนไปซ้อมกับพี่เมซ้ายและพี่กันตพลนะคะ การอีกหนึ่งสนาม ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของน้องพิงค์เหมือนกันนะคะ ที่ได้ซ้อมกับรุ่นพี่ หลายๆคนนะคะ มือดีทั้งนั้นเลยว่าจะเป็นพี่เมซ้ายนะคะ พี่กันตพลนะคะ และอีกหลายๆท่าน อันนี้วันนี้ก็เป็นวันซ้อมนะคะ แข่งจริงก็จะเป็นพรุ่งนี้ ถามว่าแข่งจริงไหมก็เป็นรอบ qualify ค่ะ เพราะน้องพิงค์ต้องผ่านรอบ qualify ไปให้ได้ก่อนนะคะ ถึง2รอบเลยนะคะ ไม่ใช่แค่รอบเดียวนะคะ ต้องผ่านรอบ qual ถึง2รอบถึงจะไปรอบ main draw รอบ main draw รอบแรกก็จะเจอใครคะ
น่าจะมาลืม
<laughs> <laughs> ดูจากรายชื่อนะคะ คุณพ่อของเขาบอกว่าน่าจะเป็นมาลินนะคะ ก็
จำไม่ผิด
มือระดับไหนอะเหรอคะณเวลานี้นะคะ ต้องบอกประมาณม
วาง มาลีนไม่5ก็6 ไม่แน่ใจ
ื อ6 ของโลกนะคะ
ไม่5ก็6
มือ6ของโลก แต่เขาเคย ประวัติเขานะคะ ก็เคยได้
น่าจะ5
แชมป์โลกมานะคะ
แชมป์โลกแชมป์โอลิมปิก
เคยได้แชมป์โลก เคยได้แชมป์โอลิมปิกนะ แต่น้องพิงค์จะเจอในรอบแรก <laughs> ก็ดูกันว่าน้องจะทำได้กี่แต้มนะคะ ถึงบอกว่า กีฬามีแพ้มีชนะค่ะ ถามว่าเราหวังไหม ต้องบอกว่ามารายการนี้ โชคดีเราถือว่าเป็นความโชคดีที่ได้ลงแข่งขันแล้วกัน
ประสบการณ์
เอาอย่างนี้นะคะ เราไม่ได้หวังชัยชนะ แต่เราถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก เพราะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะได้ลงรายการ 500 นะคะ แล้วก็กว่าจะมาเจอรอบ main draw ได้ต้องผ่านรอบ qual ถึง2รอบก็ไม่ธรรมดานะคะ รอบ qual ก็หนักแล้วนะคะ มาเจอรอบ main draw รอบแรกก็ถ้าผ่านนะ ถ้าผ่าน qualify รอบ2รอบมาเจอ main draw รอบแรกก็เจอ มาลีนเลยนะคะ ก็ ดีกรีเขานะคะ แชมป์โลกแล้วก็แชมป์โอลิมปิกนะ แต่น้องพิงค์ได้เจอก็ ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ มาดูว่าลุ้นว่าน้องจะได้กี่แต้มนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาให้ผ่านก่อน <laughs> ผ่าน qualify ก่อน
<laughs> คุณพ่อแซวนะคะว่าเอาให้ผ่านรอบ qualify ก่อนนะคะ
qualify ก็ไม่ง่ายแล้ว
พอมารายการ 500 ไม่ธรรมดา เพราะเป็นรายการแรกของน้องด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ